การที่สหรัฐยกพลมาในภูมิภาคนี้ แล้วก็บางส่วนเนี่ยก็เข้าไปในบริเวณที่เป็นเรียกว่าน่านน้ำของอิหร่านนะมันก็สร้างความกังวลใจนะ เพราะว่ามันเหตุการณ์มันละเอียดอ่อน คือสหรัฐเนี่ยก็ขนกำลังมาเนี่ยก็กึ่งๆนะ เราเราที่พูดว่ามันล่อแหลมก็คือหนึ่งเหมือนกับจะเตรียมพร้อมจะโจมตีเพราะทรัมป์ประกาศชัดเจน อาจจะเป็นแค่การข่มขู่ แต่การเข้าไปใกล้ชิดขนาดนั้น หรือขนกำลังเข้าไปแล้วต่อมาสหรัฐก็แปรเปลี่ยนว่าจะเป็นการซ้อมรบ มันก็ยิ่งสุ่มเสี่ยง คืออิหร่านก็ถือว่าเมื่อคุณมาตั้งในพื้นที่ใกล้เคียงฉันฉันเพื่อป้องกันภัยคุกคามฉันก็ต้องมีการลาดตระเวน อิหร่านก็ก็ส่งโดรนออกไปลาดตระเวนในบางส่วนหรือบางกระแสก็บอกว่าก็เป็นการยั่วยุอ่ะคืออิหร่านต้องการประกาศว่าตัวไม่กลัว ส่วนสหรัฐเองทรัมป์ก็เสียหน้าและยกกำลังมาแล้วไม่กล้าโจมตีหรืออย่างไร
ครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยทรัมป์เองก็จะต้องตัดสินใจเร็วๆนี้แล้วจะทำยังไงไอ้ไม่โจมตีก็เสียหน้าไอ้โจมตีเป็นพิธีอิหร่านไม่ยอมแน่โอกาสจะเกิดสงครามสูงทีนี้พอมาปรากฏว่าเกาหลีเหนือประกาศเลยว่าถ้าสหรัฐและอิสราเอลโจมตีอิหร่านเขาจะยิงนิวเคลียร์ไปสหรัฐและยิงนิวเคลียร์ถล่มอิสราเอล
ครับ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปมันมีเหตุระทึกเกิดขึ้นถึงสองเหตุการณ์ อาจารย์ว่าเหตุการณ์ระทึกนี้มันจะทำให้ไม่นำไปสู่โต๊ะเจรจาไหมครับ หรือว่ามันจะส่งผลอย่างไรบ้างครับอาจารย์
มันก็สร้างความกังวลใจนะ เพราะว่ามันเหตุการณ์มันละเอียดอ่อน คือมันเป็นการที่สหรัฐยกพลมาใน
ครับ
ภูมิภาคนี้ แล้วก็บางส่วนเนี่ยก็ เข้าไปในบริเวณที่เป็นเรียกว่าน่านน้ำของอิหร่านนะ จนกระทั่งตอนหลังก็ต้องถอยออกมาอย่างเรือ
ครับ
บรรทุกเครื่องบินอับรามอับราฮัมเนี่ยนะครับ ก็ต้องถอยมาตอนนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรห่างจาก จาก เมืองท่าของอิหร่านที่ใกล้ที่สุดนะครับ เพราะว่าเพราะว่าเรื่องเรื่องนี้แหละ เพราะว่ามันมันอยู่ใกล้กันเกินไปอาจจะกระทบกระเทือน คือสหรัฐเนี่ยก็ขนกำลังมาเนี่ย ก็กึ่งๆนะ เราเราที่พูดว่ามันล่อแหลมก็คือหนึ่งเหมือนกับจะเตรียมพร้อมจะโจมตีเพราะทรัมป์ประกาศชัดเจน แล้วก็เบื้องเบื้องหลังก็ทรัมป์ก็ถูกล็อบบี้ทั้งในสหรัฐอเมริกา ซึ่งอาจจะเดี๋ยวจะเพิ่มเติมพูดก็ได้ แต่ว่าเอ่ออีกประเทศโดยโดยอิสราเอลนั่นแหละ และกลุ่มล็อบบี้ยิสต์ในสหรัฐอเมริกาพยายาม จะยุให้ให้สหรัฐโจมตี ผมเองเคยเคย วิพากษ์ไว้ว่า เอ๊ะดูว่ากำลังที่ยกมาครั้งนี้ยังไม่เต็ม steam นะ ถ้าเต็ม steam ต้องมีเรือบรรทุกเครื่องบินกับกองเรืออยู่ทางฝั่งเมดิเตอร์เรเนียนด้วย เพื่อคอยปกป้องอิสราเอลหากอิหร่านโต้กลับ นะครับแต่ในขณะนี้ก็ยังไม่มีในส่วนนั้น ก็เลยค่อยผ่อนคลายนิดว่าอาจจะเป็นแค่การข่มขู่ แต่การเข้าไปใกล้ชิดขนาดนั้น หรือขนกำลังเข้าไปแล้วต่อมาสหรัฐก็แปรเปลี่ยนว่าจะเป็นการซ้อมรบ มันก็ยิ่งสุ่มเสี่ยง สุ่มเสี่ยงอะไร เพราะว่าเดิมอิหร่านประกาศแล้วว่าไม่ให้เออแล้วประเทศทุกทุกประเทศในตะวันออกกลางก็ประกาศพร้อมกันว่า จะไม่ให้สหรัฐใช้ดินแดนไปโจมตีอิหร่าน ทีนี้พอประกาศว่ามีการซ้อมรบก็สหรัฐก็ขนทหารลงไปได้สิ ตอนนี้ก็ขนทหารลงไปทั้งที่อิรักที่ไหนอีกหลายที่นะครับ อันนี้มันมันแล้วก็แม้กระทั่งขนอาวุธขนระบบป้องกันทางอากาศอะไรเข้าไป อันอันนี้มันก็เป็นเป็นตัวที่จะจุดประกายได้ อิหร่านก็เลยประกาศว่าจะ ซ้อมรบบ้างกับจีนรัสเซีย นะครับในในมหาสมุทรอินเดียตอนเหนือ ซึ่งก็ใกล้ๆกับยุทธบริเวณนั่นแหละครับ อันนี้คือความ
ครับ
ความสุ่มเสี่ยงนะครับ
อืม
แล้วก็ ความเปราะบางของการอาจจะเกิดการกระทบกระทั่ง นี่พอมาล่าสุดมันก็เกิดขึ้นจริงๆ
ครับ
คือ คืออิหร่านก็ถือว่าเมื่อคุณมาตั้งในพื้นที่ใกล้เคียงฉันฉันเพื่อป้องกันภัยคุกคามฉันก็ต้องมีการลาดตระเวน อิหร่านก็ก็ส่งโดรนออกไปลาดตระเวนนะครับ ในบางส่วนหรือบางกระแสก็บอกว่าก็เป็นการยั่วยุอ่ะ <laughs> ใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่าก็เข้ามาถึงที่แล้วอ่ะใช่ไหมคือคืออิหร่านต้องการประกาศว่าตัวไม่กลัว ถึงจะจะจะมาคุกคามขนาดนี้ก็ไม่กลัว แล้วก็ได้ได้บอกกับประเทศต่างๆในในพื้นที่ยุทธบริเวณทั้งหลายบอกว่าถ้าคุณให้ ประเทศของคุณเป็นสถานที่โจมตีสหรัฐไม่ว่าจะภาคพื้นดินภาคอากาศหรือหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย อิหร่านไม่รับผิดชอบเพราะว่าอิหร่านจะต้องตอบโต้กองกำลังของสหรัฐในพื้นที่นั้นๆ แล้วมันก็อาจจะส่งผลกระทบถึงถึงกิจการอื่นๆเช่นกิจการน้ำมันหรือแก๊สได้ประเทศเหล่านั้นก็กลัว
อืม
มันก็นำไปสู่การที่ว่าถ้าจะตอนที่จะประชุมตุรกีก็บอกว่าประเทศหลายประเทศเราจะเข้าไปร่วม มีโอมานมีกาตาร์ซาอุครับอียิปต์ แล้วก็รวมทั้งตุรกีแต่ว่าอิหร่านบอกไม่เอาละตอนนี้เจรจาเดี่ยวนะครับคือไปไปเจรจาที่โอมาน ซึ่ง ผมก็มองว่าโอกาสจะเจรจาสำเร็จได้ยาก ถ้า <coughs> โทษครับ ถ้าสหรัฐยังยืนกรานตามเงื่อนไขที่อิสราเอลให้มา นั่นก็คือสามข้อข้อแรกต้องต้องเลิกนิวเคลียร์เป็นศูนย์ใช่ไหมทันทีแล้วก็ส่งมอบด้วยไอ้ไอ้แร่ที่ enrich แล้วให้สหรัฐ มันมันก็มูลค่ามันเยอะนะ
อืม
ซึ่งไอ้แร่ตรงเนี้ยที่ที่
ครับ
enrich แล้วเนี่ยเอ่อถึงถึง หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย เอ่อรัสเซียเคยมีข้อเสนอเราจะรับซื้อทั้งหมด เพื่อแลกกับโครงการนิวเคลียร์ที่รัสเซียจะไปทำโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ให้อิหร่าน นะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้จะไปไปยึดเขาเดื้อๆนะมันไม่มีเหตุผลแต่ว่าเอาเถอะก็ก็ถือถือจุดว่าจะให้อิหร่านลดมาเป็นศูนย์ในอิหร่านก็คงไม่ยอม นะครับมันต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนสิ อันที่สองก็จะให้อิหร่านเลิกพัฒนาขีปนาวุธโดยเฉพาะขีปนาวุธพิสัยไกลที่จะยิงถึงอิสราเอล ซึ่งตรงนี้อิหร่านก็คงไม่ยอมเหมือนกันแล้วประเด็นที่สามก็ห้ามสนับสนุน กองกำลังติดอาวุธทั้งหลายในตะวันออกกลางโดยเฉพาะฮิซบุลลอฮ์นะครับ เอ่อและก็ฮูตี เอ่อทีนี้ตุรกีก็เลยมาเสนอว่า step by step ค่อยๆผ่อนค่อยๆลดลงไหมแล้วก็สหรัฐก็ เอ่อเอื้อโดยการลดความตึงเครียดลดกำลังทหารลงลดการ sanction ลดอะไรลงไปเป็นลำดับ อย่างนี้เอาไหม
ครับ
แต่ปรากฏ
อืม
เอ่อผลก็คือตอนแรกทุกคนก็ดูว่าเออน่าจะมีการผ่อนปลนรักษาหน้าทั้งสองฝ่าย แต่มามาถึงจุดที่ว่าจะจะจะ finalize คือจะมีต่างชาติเข้ามาร่วมหลายชาติเข้ามาร่วมประชุมอย่างที่กล่าวมาแล้วเนี่ยอิหร่านก็เปลี่ยนเป็นว่าประชุมตัวต่อตัวแล้วกัน เอาที่โอมานนี่แหละ
อืม
ครับ
ครับ
ซึ่งผมมองว่า
ครับ
ถ้าสหรัฐยังยืนยันเงื่อนไขสามประการที่ที่พูดมาแล้วเนี่ย อิหร่านคงไม่ตกลง ถ้าไม่ตกลงก็หมายความว่าสหรัฐซึ่งคงไม่ยอมเสียหน้าก็คงจะโจมตีอิหร่าน
อืม
คือเดิมมันเคยมีข่าวว่ามีการเจรจาลับว่าทางทรัมป์เนี่ยขอจะขอโจมตีอิหร่านแบบ
ครับผม
แบบเป็นพิธีนะเหมือนที่โจมตีฟอร์โดครั้งที่แล้ว แล้วก็ให้อิหร่านตอบโต้ก็เป็นพิธีเหมือนกันแต่อิหร่านไม่ยอม เพราะว่าโจมตีครั้งที่แล้วก็ก็โจมตีเป็นพิธีก็จริงแต่ก็เสียหายอิหร่านเสียหายขณะที่อิหร่าน โจมตีฐานทัพอิสราเอลเนี่ยฐานทัพสหรัฐในกาตาร์เนี่ยไม่ได้เสียหายอะไร ครับเพราะฉะนั้น
อืม
ครั้งนี้อิหร่านก็ไม่ยอมเพราะว่าจะมาเล่นละครแบบนี้อิหร่านก็เสียเสียเครดิตแต่เนาะ ว่ากลายเป็นจะไปสู้เอียสหรัฐหรือไม่
ครับ
นะความเชื่อมั่นของประเทศอื่นก็ลดลง
อืม
ส่วนสหรัฐเองทรัมป์ก็เสียหน้าและยกกำลังมาแล้ว
ครับ
ไม่กล้าโจมตีหรืออย่างไร แล้วก็มันก็มีแรงกดดันทรัมป์ด้วยนะครับคือตอนนี้ก็มีการเผยแพร่ คลิป ของของเอฟสไตน์เอฟสไตน์นี่ก็คือคือ พวกมอสซาดนะครับคือคือ spy ของมอสซาดที่ถูกจับได้แล้วก็มาคลุกคลีอยู่กับนักการเมืองระดับสูงรวมทั้งทรัมป์ แล้วหลังนี้ก็มีการเผยแพร่ว่าทรัมป์นี่ มี การไปไป make love กับ สาวที่อายุไม่ถึงสิบแปดซึ่งมันผิดกฎหมายด้วยนะก็เป็นการบีบบีบทรัมป์ที่ให้ให้ถูกโจมตีทางการเมือง เอ่อแล้วก็แล้วก็อาจจะสร้างข้อตกลงเวลานี้ เอ่อเดินงานกันเยอะเอ่อล็อบบี้ยิสต์ของของอิสราเอลในสหรัฐและรวมทั้งพวกไซออนิสต์ทั้งหลาย อย่างไรก็ตามเนี่ยทรัมป์เองก็จะต้องตัดสินใจเร็วๆนี้แล้วจะทำยังไง
ครับ
ไอ้ไม่โจมตีก็เสียหน้าไอ้โจมตีเป็นพิธีอิหร่านไม่ยอมแน่นะครับแล้วจะให้อิหร่านรับเงื่อนไขทั้งสามข้อก็ไม่ไม่ยอมเนี่ย โอกาสจะเกิดสงครามสูง นะครับแต่ว่าถ้าแค่สงครามเนี่ยผมก็ยังไม่กังวลเท่าไหร่นะ แต่มันมีอีกข้อมูลที่ที่โผล่เข้ามา คือคือประเด็นแรกเนี่ยไม่มีเรือบรรทุกเครื่องบินด้านเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยเพื่อปกป้องอิสราเอลเนี่ยก็ทำให้ผมดูว่าเอ๊ะ หนึ่งขู่หรือว่าอิสราเอลมีมีแผนเด็ดอะไรที่ที่ไม่ต้องกลัวการโจมตีจากอิหร่าน นะครับอันนี้ก็มองได้ เอ่อทีนี้พอมาปรากฏว่าเกาหลีเหนือประกาศเลยว่า ถ้าสหรัฐและอิสราเอลโจมตีอิหร่านเขาจะยิงนิวเคลียร์ไปสหรัฐและยิงนิวเคลียร์ถล่มอิสราเอล เอ่อพอมาถึงจุดนี้เนี่ยมันทำให้ผมฉุกใจว่า หรืออิสราเอลจะมีแผน ซึ่งไม่บอกไม่กล่าวนี่คือจะใช้นิวเคลียร์โจมตีอิหร่าน เพราะงั้นก็เลยไม่กลัวการโจมตีตอบโต้จากอิหร่าน หรือไม่ อันนี้ก็ตั้งเป็นประเด็นคำถามนะ ยังไม่ได้ฟันธงแต่ว่ามันทำให้น่าคิด ครับ เอ่อ ก็ประเด็นก็ย้อนกลับมาที่ว่า แล้วแล้วการประชุมมันจะมีผลยังไงบ้างที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ผมมองมองค่อนข้างในแง่ร้ายว่ายากที่จะตกลง ถ้าถ้าสหรัฐยังยืนยันสามข้อนั้น ถ้าเป็นเพียงเรื่องนิวเคลียร์อย่างเดียวเนี่ย ผมว่าอิหร่านยอม เป็นไปได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องขีปนาวุธ หรือเรื่องของการสนับสนุนกองกำลังติดอาวุธ ซึ่งซึ่ง อิหร่านถือว่าเป็นหน้าที่ที่จะต้องให้การสนับสนุนผู้ที่ต่อสู้เพื่อความเป็นธรรม คือประเด็นที่สำคัญเนี่ยอิหร่านเองเนี่ยถ้า
อืม
ดูในแง่กำลังทหารหรือกำลังในแง่กำลังเศรษฐกิจเนี่ยสู้สหรัฐไม่ได้ แต่สิ่งที่อิหร่านมีเหนือกว่าก็คืออุดมการณ์
อืม
และความศรัทธาซึ่งมีมั่นคง ถ้าจะเทียบให้เห็นชัดเจนก็เหมือนสมัยโฮจิมินห์สู้กับสหรัฐในสงครามเวียดนามครับ
อืม ครับ ครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ประเมินว่าถ้ายังคงยึด สาม ข้อนี้มีแนวโน้มที่ว่ามันจะไม่ได้สามารถตกลงกันได้ แล้วก็อาจจะมีการโจมตีเกิดขึ้นอย่างที่ประธานาธิบดีทรัมป์ก็บอกแล้วว่าถ้าไม่มี ถ้าไม่มีดีลออกมาเนี่ยอาจจะมีสิ่งเลวร้ายนะ bad things probably happen เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็มองเป็นเป็น scenario นี้นะครับ คราวนี้คือถ้ามองดูในมุมของของอิหร่านโดยเฉพาะเลย จริงๆเขาต้องการที่จะได้รับการถูกยกเลิกคว่ำบาตรมากไหมครับอาจารย์ เพราะว่าเศรษฐกิจก็แย่ การประท้วงก็มีขึ้นมาก่อนหน้านี้ อาจจะทำให้เขายอมไหมครับอาจารย์ครับ เพื่อเพื่อที่จะให้ถูกนานาชาติเนี่ย เอ่อ ยกเลิกการคว่ำบาตรครับอาจารย์
คืออิหร่านถามว่าต้องการให้ยกเลิกความ เอ่อการคว่ำบาตรไหมต้องการ แต่มันต้องเป็นไปด้วยความเสมอภาค ไม่ใช่คุณมาบีบเขาอย่างเดียวให้ให้ให้
อือฮึ
ให้ให้ยกเลิกอะไรต่ออะไรตามอำเภอใจ แล้วก็ ไม่ได้ได้ยอมรับข้อเสนอของอิหร่านเลย นะครับ
อืม
ผมถึงบอกว่าเรื่องนิวเคลียร์เนี่ยถ้าจะฟังจุดเจตนารมณ์ของอิหร่านและอิหร่านไม่ต้องการสร้างอาวุธนิวเคลียร์ แต่ที่ทำขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่า เดิมเนี่ยก็อยู่ในข้อตกลงที่จะไม่ไม่ enrich แร่ยูเรเนียมเกินเกินอัตราหนึ่งที่กำหนดไว้ตามที่ข้อตกลง
ครับ
เจ ซี พี โอ เอ แต่อยู่ๆทรัมป์ก็เลิกโดยพลการ
อืม
แล้วก็หันมา sanction หนักขึ้นกับอิหร่าน ซึ่งตรงนี้อิหร่านก็ยอมรับไม่ได้อิหร่านก็เลยหันไป
อืม
enrich แร่ยูเรเนียมเกินอัตราเข้าไปเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณครับ ซึ่งทางทางกลุ่มยุโรปและอเมริกาก็ออกมาโวย
อืม
ก็ถามว่าใครเป็นคนยกเลิกสัญญาก่อนล่ะ ก็ฝั่งฝั่งตะวันตก
ก็ทรัมป์
เออโดนัลด์ทรัมป์ถูกไหมเพราะฉะนั้น
ครับ ครับทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์นะครับ
เรื่องนี้มันเป็น มันก็เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีของประเทศนะ ถึงแม้ว่าจะต้องการให้ยกเลิก
ครับ
sanction แต่ถ้าคุณไม่มีอะไรที่จะมา เอ่อผ่อนปรนหรือว่าหรือว่าให้ให้คุณค่ากันคือให้เกียรติกันเนี่ยมันก็คงยากคืออยู่ๆมาสั่งให้เลิกเลยโดยที่ไม่มีข้อข้ออื่นมาแลกเปลี่ยนถ้าจะบอกว่าเอาเลิก sanction ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ให้อิหร่านเลิกเลิกเอ่อพัฒนาโครงการนิวเคลียร์เอ่อที่จะทำอาจจะทำไปสู่การเป็นอาวุธได้เนี่ยอิหร่านยอมนะเพื่อแลกกับสิ่งนี้ผมเชื่อว่าเขายอมเพราะเขาไม่ตั้งใจจะสร้างจะสร้างอาวุธนิวเคลียร์เขาต้องสร้างสร้างการสร้างพลังงานนิวเคลียร์เพื่อสันตินะ
ครับ อืม ครับ
ซึ่งตรงนี้รัสเซียก็มีเคยเสนอโครงการแล้วจะสร้างให้สิบโรงนะครับแล้วก็ขอซื้อแร่ที่
อืม
enrich แล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นไปด้วย แต่อยู่ๆทรัมป์มาบอกว่าแต่งั้นต้องยกให้เขาเขาไอ้แร่
ครับ
<laughs> แล้วก็แล้วก็ไม่ได้ให้อะไรตอบแทนอ่ะแต่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมมาเยอะแยะอย่างนี้ก็เท่ากับการขู่กรรโชกทรัพย์หรือเปล่าใช่ไหม
<chuckles>
มันเป็นการขู่กรรโชกทรัพย์นะซึ่งอิหร่านยอมไม่ได้นะครับ
ครับ <chuckles> ถูก ครับ
แล้วอย่างที่เรียนอ่ะอิหร่านประเทศอิหร่านมันไม่ใช่ง่ายเหมือนเหมือนเวเนซุเอลานะถ้าจะเทียบก็คล้ายๆกับเวียดนามตอนที่สู้สหรัฐคือเขาเต็มไปด้วยอุดมการณ์เพราะงั้นเมื่อมีอุดมการณ์ถึงแม้ว่าจะสู้ไม่ได้เขาก็สู้จนกระทั่งสุดท้ายความเสียหายมันกระจายไปทั่วแล้วแม้กระทั่งกระทบถึงสหรัฐเองเนี่ยสหรัฐอาจจะรับไม่ได้โดยเฉพาะถ้ามันสงครามปะทุขึ้นแล้วมันทำให้แหล่งน้ำมันในตะวันออกกลางไม่สามารถผ่านช่องเฮอร์มุสได้แม้ว่าที่ที่เอ่อคุณคุณนิวจะบอกว่ามีเรือบรรทุกน้ำมันแล้วอเมริกาช่วยปกป้องได้เนี่ยเพราะว่าเขายังไม่ได้วางทุ่นระเบิดถ้าเขาวางทุ่นระเบิดที่ช่องฮอร์มุสเมื่อไหร่เนี่ยเรือบรรทุกน้ำมันก็ผ่านไม่ได้แล้วการจะไปเก็บกู้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะมันมีทั้งทุ่นระเบิดที่เป็นแม่เหล็กและก็ไม่ใช่แม่เหล็กซึ่งซึ่งกู้ลำบากแล้วเขาก็มีขีปนาวุธอยู่ในแนวนั้นถ้าถ้าเข้าไปมันคงไม่ง่ายเหมือนครั้งนี้ที่เรือพิฆาตของสหรัฐจะไปช่วยช่วยเรือบรรทุกน้ำมันออกมาจากอิหร่านได้และยุทธีของอิหร่านเนี่ยก็คือทำสงครามแบบอสมมาตร
อืม ครับ อืม อืม ครับผม อืม
asymmetry คือใช้กองเรือเล็กๆๆๆติดขีปนาวุธแล้วก็ลุมตอมเป็นผึ้งรวมทั้งฝูงโดรนแล้วก็อาจจะมีกองเรือใต้น้ำไอเรือดำน้ำซึ่งมีจำนวนมากแม้จะไม่ใช่พลังงานนิวเคลียร์ก็สามารถจะก่อกวนหรือว่าทำลายได้บางส่วนครับ